สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนาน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 นะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล Thailand Hilux Revo League นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมการท่าเรือ FC พบกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมการวิเคราะห์ชมให้แล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ของ Thailand Hilux Revo League ประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการพบกันอย่างที่บอกครับท่าเรือทีมอันดับที่ 6 แข่ง 13 นัดมีอยู่ 21 คะแนนกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดทีมแชมป์เก่านะครับ แข่ง 13 นัดมีอยู่ 26 คะแนนครับโอ้โหซึ่งถือว่าการท่าเรือครับตามหลัง BG ปทุมอยู่ 5 คะแนนนะครับถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์ของไทยลีกวันนี้นะครับจะเป็นการกลับมาเยือนของโค้ชโอ ดุสิตเฉลิมแสนนะครับที่หวนกลับไปคุม BG ปทุมอีกครั้งเมื่อก่อนครับ ช่วงฤดูกาลแรกคุมทีมการท่าเรือนะครับ ซึ่งคุณที่ครับจะทำการเตะเวลา 19 นาฬิกาที่สนามแพสสเตเดียม รังเหย้าของการท่าเรือนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมในฤดูกาลที่แล้วนะครับทีมการท่าเรือเปิดบ้านแพ้ BG ปทุม 0-1 แล้วก็ BG ปทุมเปิดบ้านเอาชนะการท่าเรือ 2-1 ถือว่า BG ปทุมครับเอาชนะไปกลับนะครับ เราลองมาเช็คฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมในรายการนี้นะครับทีมการท่าเรือนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงพอสมควรนะครับ บุกไปเอาชนะทีมลีโอเชียงรายที่สนามลีโอสเตเดียม 4-0 ในเกมเยือนนะครับ ส่วนทีม BG ปทุมครับถือว่าล็อกถล่มกันครับ แพ้ให้กับทีมหนองบัวพิชญทีมน้องใหม่ 1-3 ในเกมเยือนนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า BG มาก่อนแล้วก็ถูกแพงแซงพลิกนรกมาได้นะครับ เรามาเช็คฟอร์ม 3 นัดล่าสุดของทั้งสองครับทีมการท่าเรือนะครับแข่ง 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 ในเกมเป็นเจ้าบ้านนะครับส่วน BG ปทุมครับเกมเยือนครับแข่ง 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นกันนะครับโอ้โหซึ่งถือว่า ฟอร์มของ BG ปทุมครับถือว่าตอนนี้การที่แพ้หนองบัวพิษ ก็ถือว่าก็ต้องกลับมาให้ได้เหมือนกันนะครับ เราลองมาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับมาเริ่มกันที่ทีมการท่าเรือทีมเจ้าบ้านนะครับของโค้ชอุสรุติพันธ์โค้ชรักษาการครับวันนี้ครับจะไม่มี2กองกลางตัวเก่งคือโกซุนกิและก็การอดินถาวรศักดิ์ที่เจ็บนะครับ นักเตะพวกอื่นที่ว่าโค้ชอุน่าจะลงสู่สนามพวก ปกรณ์เป็นพักเซจิโอโซเลสและก็บดินทร์ผาลาซึ่งถือว่าฟอร์มแรงพอสมควรนะครับ
แบบพลาดเต็มๆเลย
ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างทีมบีจีปทุมครับของกุนซืออย่างดุสิตเฉลิมแสนครับการที่เปิดหัวในการรับเป็นกุนซือใหม่หน้าเก่านะครับ
เข้าทาง
วันนี้ครับถือว่าตัวเจ็บอย่างเช่นดิโก้ลุยซานโตเหมือนเดิมครับที่เจ็บแล้วก็จักรพันธ์ไพสุวรรณเจรบสัมภาวดีนะครับที่เป็นตัวเจ็บที่เพิ่มเข้ามานะครับส่วนนักเตะ คนอื่นที่โค้ชโอน่าจะลงสู่สนามพวกอิรฟานฟันดี้ธีรศิลป์แดงดาน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ เราลองมาดู line up นักเตะที่เข้าจะลงสู่สนามของทั้ง2ทีมนะครับทีมการท่าเรือมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นวรวุฒิศรีสุพรรณนะครับ คู่กองหลัง4คนคือฟิลิปโรเลอร์นะครับเอลิสดอลดาบิดโรเชล่ากัปตันทีมแล้วก็เควินดีรมรัมนะครับคู่กองกลางเป็นศิวกรจักรุประสาทธนบุญเกษารัตน์นะครับคู่กองกลางเป็นปกรณ์เปรมพักเซจิโอซัวเรสบดินพาราแล้วก็เนลสันโบนิยานะครับ ส่วนบีจีปทุมมาด้วยระบบ 3-5-2 ครับผู้รักษาประตูเป็นชัดชัยบุตรพรมนะครับกองหลัง3คนคืออิลฟานฟันดี้วิกเตอร์กาดูโซแล้วก็อันเดสตูเนสนะครับคู่กองกลางเป็นสันติภาพจันงอมสารัตอยู่เย็นฉัตรมงคลทองคีรีชวัฒน์วีรชาติยอดรักนาเมืองรักคู่ก็น่าเป็นสุมัญญาปุริสายคู่กับธีรศิลป์แดงนานครับ ซึ่งถือว่าเรทคู่นี้ครับเปิดมาที่ ทีมการท่าเรือเสมอบวก10โอ้โหซึ่งถือว่าเป็นราคาที่วัดใจพอสมควรครับให้กับ คนที่จะเล่นฝั่งเจ้าบ้านนะครับแต่ฝั่งผู้มาเยือนก็เสียวเหมือนกันถือว่าการที่สะดุดในการของบีจีงานประเดิมของโค้ชโอครับวันนี้นะครับ การไปเยือนทีมเก่านะครับถือว่า ท่าเรือครับมีตัวเจ็บแต่ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีพอสมควรนะครับ และสิงห์เจ้าท่าเป็นทีมที่ฟอร์มแกร่งนะครับการที่กลับมาของโค้ชโอ่งถือว่าไม่ง่ายครับสำหรับโค้ชโอ่งนะครับ คู่นี้ครับโค้ชเตี้ยชอบไปที่การท่าเรือในการเล่นในบ้านเพราะว่าการเล่นในบ้านของการท่าเรือค่อนข้างแข็งแกร่งครับรักเสมอนะครับแม่การท่าเรือน่าจะมีแต้มอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งถือว่าบีจีปทุม ฟอร์มเกมเยือนชั่วโมงนี้ค่อนข้างถือว่าเป๋พอสมควรนะครับ โค้ชเตี้ยยังมองไปที่การท่าเรือ FC นะครับคือสิงห์เจ้าท่า สนามคลองเตยถือว่าเป็นนรกของทีมเยือนนะครับ และท้ายสุดครับช่องเรามี3ช่องทางให้ได้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit ครับ The Master Seed FC ครับอย่างที่บอกครับตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ